เออติดบ่ฮะ ยกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย สรุปบาทติดบาทบ่ติดแต่ว่า พุ่นน่ะโอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อโอ้ย เดี๋ยวๆๆนั่งเอานั่งเอานั่งเอาโอ้ยจับบ่ได้ ตายห่า อุ้ยอ่อนซ้อน <laughs> มันเสียนี่บ่ยายข่อยสิเอาใส่อันนี้ได้บ่ นี่เบิ่งปลาดูไข่พร้อมเด้ ออกบ่ได้
อือ
ทางพุ่นก็ติดดีคัก ปลาน้ำฝนตกน้ำหลาก ตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย อายก หรือถามมันซะก่อนบ่
ใหญ่ก็ได้คนก็ใหญ่
แม่นอยู่ คน <laughs> กับใหญ่
เต้น
เขาเจ้าได้บาทละหลายเด้แต่ว่าที่เฮานี่มันอ่อนแล้วว่าอุ้ย บาทสามบัดนี้ตักตักเอ้อแม่นอยู่บ่ต้องตั้งโดน คัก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  ขึ้นอีกแล้วอุ้ยติดอยู่นี่ก็มี นั่นบาทละตัวสองตัว
ตัวอ้วนจัง
เนาะ อ้วนอ้วนดีเออ ทางพุ่นติดดีมันเป็นห้องน้ำ มันเป็นห้องน้ำไหลลงไปจั่งซี้มันแล้วติดดีอะ
มันจาน
นั่นน่ะ โอ้ยบ่ทันซ้ำอุ้ยอุ้ยเนาะโอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย
หยอกมา
อุ้ย
โอ้ย
อันท่อนอันท่อน
มันก็บ่แม่นถือ
โอ้ยพุ่นออกไปพุ่น โอ้ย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  อย่ามันออกอย่ามันออก เออปลามันคว่ำมา
หยอกไว้
อย่าว่างโดนอย่าว่างโดน ไปไปไป โอ้ยสะออนปลาสะออนปลาพี่น้องเอ้ย
จังเอาดอก ที่นี่ก็มาดมเยี่ยวกู
เออ
แม่ตัวดวง ร้านตึกก้อนร้านบ่ได้
พุ่นน่ะโอ้ยติดอยู่ฝั่งทางพุ่น โอ้ยติดอยู่ซุหม้องเอาหมดซุหม้องเด้อ ติดอยู่ในเกียร์น่ะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กจับเอา ปลาพี่น้องเอ้ย
เต้นไปไหน
สะออนปลา
ตึกใกล้กันเด้อ
อ๋อ
บ่แม่นสะดุ้งน้อย
เออเออเออเป็นสะดุ้งไง ยังมีบ่ โอ้ย
บ่เต้นเนาะนาง
โอ้โอ้ขอโทษขออภัย เอ้ยสะออนปลาสะออนโตปลา
เออเออ เมื่อข่อยว่างจับบ่ได้แม่คันข่อย
สะออน
พุ่นน่ะของแม่ตู้
พี่น้องเบิ่งปลาเอ้
2 โลว่าซั่น 5โลพู้น
ย
จักแล้ว
ออนซอน ยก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  โอ้ย โอ้ย ตายห่า เอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ออนซอนปลาเต้น
ดึงขึ้นมานั่ง
เห็นปะ แม่นแม่น เข้าของแข็งของ ยกยกยก
เออ ทำได้
พุ้นน่ะ เออ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ย ออกซ้ำแหม สามตัว ปลามีแต่ตัวยังงามๆ ไข่เต็มท้องหนึ่งแหม โอ้ย โอ้ย ออนซอน ไข่เต็มท้อง
ได้ไปอีกแล้ว 2 โล
ยกยก
เมื่อโลดนางเอ้ย เมื่อยก็ได้
เมื่อโลดเมื่อยก็ได้
หยังผู้ใหญ่บ่เมื่อย
ฟังหยังแม่ใหญ่เราบ่ได้ตึก
มื้อนี้มีบ่ โอ้ ยังมีอยู่ พู้นน่ะแม่อยู่ทางเทิงพู้นน่ะ
อยู่ขนาดเอาลงแช่น้ำนั่นน่ะ
ยายดวงลาวคาเฮ็ดไอ้นั่น
แต่งตัว
แต่งตัว
นั่งเว้าอยู่เทิงโคกตึกสะดุ้ง
หัวหน้าเมีย
พี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ มันก่ายไปนะ ตู้เตือนเฮ็ดอันนี้โพด ตู้เตือนวางของยกซ่าบ่ฮึ มันก่ายแหม
ไปตั้งมันบัดไปบัดมาหั่นล่ะ ตาย ไปเอา
ม่วนแท้เด้อ คันติดปลาติดยกนี่ คือมิดมิด
เออ บ่ได้ห้าวเนาะ
มันบ่ฮ้อง มันบ่เต้น มันบ่ได้ฮ้อง
ของเขาหุ่นจังเต้น
ยัง โอ้ย มันคือบ่เต้น ของแม่ดวง คือบ่เต้นพุ้นน่ะ ปลาเต็มอยู่ก็บ่เต้นเนาะ
สะดุกปลาซิว ซิวเขา
ปลาที่หุกระดุ้งที่
เออ ปลาสองเส้นนะ
สะดุ้งมันคอนี่ขาด
โอ้ย แต่ยามันต้องซื้อใหม่ แม่น
สะออนคัก อ๋อ คือดึงขึ้นยากแท้ บ่ติดปลาโดใหญ่บ่ ตัวหนึ่ง ซ่อนแต่มันตัวอ้วนนี่ล่ะ
ไข่
มันตัวไข่นี่ล่ะ
ขาดก็แม่นขาดหน่อยๆ ที่ยายให้ลงหัว
โอ้